ทุกคนครับ ตอนนี้ที่อยู่ที่บ้านร้าง มันเป็นบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จแล้วมีคนเนี่ย ตกหัวมาฟาดกับแท่นเสาปูนที่เป็นเสาเนี่ยอยู่ด้านหน้า แต่เราจะขึ้นไปดูจุดเกิดเหตุยังมีคราบเลือดหรือยังมีคราบเลือดอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันวันนี้ผมมาสองคน มาอุ้ย
เสียงอะไรอะพี่
นี่มีตากล้องตากล้องดีๆหน่อย วันนี้ไม่มีใครแน่นอน เรามากันสองคนช่างว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไรอะ เชี่ยอะไรเนี่ย
เตะทำไมเตะทำไมเตะทำไม
อ้าว
เฮ้ย มาถ่ายคลิปหน่อยก่อนมันมันมีเหตุการณ์ที่คนเนี่ย
เออ เนี่ย
กำลังไม่รู้ มันไม่ก่อนมันมันมันมีคนเนี่ยที่เขาทำงานอยู่ชั้นบนแล้วเกิดพลัดตกลงมา
ดูไอ้เหี้ย อ๋อ
หัวกระแทกเสาปูนยังมีคราบเลือดเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนอยู่เออชั้นบน
ฮะ
อุ้ย เห็นเนี่ยถึงชะงักการหยุดสร้างเลยเพราะว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้ไง
มัน มันสร้างตั้งแต่ สองสามปีที่แล้วนะพี่
ใช่ใช่สองสามปีแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปดูจุดเกิดเหตุกันระวังตกนะตากล้องอันตรายนะเว้ย จึ้ง
จะไปหลอกไหมล่ะทุก
อย่าอย่าทำให้ตัวเองตกใจพี่
เอาครับตอนนี้ครับเราก็มาถึงด้านบนเลยใช่ไหมพี่
ถึงชั้นบนแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยตรงนี้ใครอย่าเข้าไปใกล้ด้วยมันมันมันไม่มีเหล็กไม่มีเหล็ก
ครับตรงนี้ตรงนี้ระวังระวังนะ
เฮ้ยระวังระวังตกระวังตกก่อนอย่าอย่าขึ้นไปอย่าอย่าเข้าไป
จับไว้ โอ้
สูงมาก
สูงมากพี่ตาลข้ามมาหรอ
โอ้โหพี่ก้อนมีตก
เอาไป
นี่ฮะ
เข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อน
นี่ จุดที่คนตกอ่ะมันอยู่ห้องนี้ไว้ทุกคน
ว้า
อยู่ห้องนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปจุดคนตกเรามาดูแต่ละห้องก่อน
ที่เขาสร้างมานะพี่
อ่าเนี่ย
เฮ้ยลองลองโอ้โห ไป
นี่เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไป
ไป
ไป
หลังคาเปิดเลยอะ
ตามมาเลยครับทุกคนวิ่งนี่เราครับเปิด
หลังคามันเปิดแหละ
ไม่ไม่เขาใส่แผงอันนี้ไงมาระวังตกด้วยนะครับตากล้องระวังตกด้วยเด้อ
ครับผม อืม
เนี่ยเป็นขี้นกนี่นกนกมานอน
ลงมานอน
อันตรายมากเลยนี่ทุกคน ดูได้นะ
โอ้ยน่ากลัว
ดูไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปขนาดนั้นตากล้อง
จ้า
อะไรครับผม
ห้อง น่ากลัวคนที่ผ่านเลย
อะไร
ไม่ไม่ห้องนี้ห้องนี้
อะไรขอดูด้วย คนดูเขาอยากรู้นะ
มกรากุมภามีนาเมษาเฮ้ยไหนมีใครรู้ไหม
มีนาเมษาทุย เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
นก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 
โอ้โห
เยี่ยนก
เชี่ย
เฮ้ย
เอาคนดูหลอนไปกับเราเลยนะเนี่ยพี่ก้อง
เฮ้ย ไม่เป็นไรวะเนี่ยเฮียแม่งตกใจวันนี้เป็นเป็นอะไรเป็นวันที่แปลกมากเลยผมตกใจ
อย่าร้อนอย่าร้อนใส่มาเยอะ นี่ เฮ้ยเราลองตกอย่าอย่าอย่าไปอย่าไปเลย
น่ากลัวมาก
เป็นแท่งปูนเปล่าเนี่ย อ๋อมันมีน้ำขังเออมันมันมีน้ำค้างมีน้ำค้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตัน
มันเป็นเสียงนก
อ๋อ
อุ้ย ใช่ไหมเนี่ย
แป๊บนึง โอ้ย
เฮ้ยไม่รู้อ่ะพี่
เจ้าที่เช่าแดนขออนุญาตถ่ายทำด้วยนะครับอย่าหลอกอย่าหลอนกันแบบนี้ หรือว่าเป็นคนที่ตายอยู่ตรงนี้ก็แล้วแต่ที่เป็นสลาหรือว่าคนงานตรงเนี้ยขออนุญาตถ่ายทำด้วยนะครับตอนอย่าไปใกล้อันตราย
กุมาร เชี่ยอะไรอีกอ่ะมึงจะตกอะไรตั้งหนา
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้เราไม่ได้เขี่ยเลย
ไม้ ไม้ตกไม้ตกครับ
เมื่อกี้อยู่นี่
เราไปดู
อาจจะเป็นลมก็ได้อาจจะเป็นลมก็ได้
ผมรู้สึกว่าด้านในที่ผม
เดี๋ยวพี่
พี่
มีสิ่งแน่
แป๊บนึง
ลงไปด้านนอกก่อนวะ
ขอ ขอไปข้างหน้า กลัว แป๊บนึงนะ ไป
พี่ห้องนี้
เฮ้ยขวางเฮ้ย
มันคือมันอาจจะเป็นห้องลับมันอาจจะเป็นห้องใต้ดินลับก็ได้อุ้ยก่อนอย่าออกไป อุ้ย
เราลองเปลี่ยนเรียนมาเปลี่ยน
อะไรโอเคก็ต้องเลยเดี๋ยวคลิปมันยาวครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปด้านหน้าเป็นที่เกิดเหตุเป็นห้องหลักห้องศูนย์รวมห้องเป็นหัวใจหลักของที่เรามาถ่ายทำที่นี่เลย
นี่อันนี้
อย่าบังอย่าบัง
อ๋อ โทษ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 
เออ
แฮ่
ไม่อะไรขอเอากล้องเข้าไปดู
เฮ้ยแป๊บนึงอะไรวะก่อนเป็นไรเฮ้ยก่อน
อะไร
สีหน้าซีๆตัวเป็นไรวะก่อน
ไม่ห้องโน้นรู้สึกไงไม่รู้อันนี้
เฮ้ยเฮ้ยสีสีหน้าเปลี่ยนไปแล้วเว้ยก่อน
แปลก ไม่ไม่รู้สึกห้องโน้นมันแปลกอ่ะ
เฮ้ย โอ้โห นี่ห้องห้องนี้ไม่มีกระจกเลยนะฮะ
เขาไม่เห็นอะเดี๋ยว
ใช่ใช่
เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ฮะ
เป็นนั่งร้านเป็นนั่งร้าน
นี่ นั่งร้านประมาณนี้เลยให้ยืนนะ
ไม่รู้แกไปยืนอีท่าไหนนะฮะปักขิดตักหงายลงหัวฟาดเลยครับผม
เขาเขาบอกว่าไม้มันผุหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะตอนตอนเอ้ย
อุ้ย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 
มีก่อน
พี่เสียงนกอย่างเงี้ย
เพราะว่าเขาก็เลยหยุดหยุดชะงักการก่อสร้างเลยไงทุกคนเพราะว่า ตรงเนี้ย เห็นไหมมันเป็นบ้านที่เขาทำไม่เสร็จอ่ะเดี๋ยวเขาต้องหาคนมาทำต่อเพราะว่าคนไหนมาอยู่ก็ไม่รอดไม่รอดที่ไม่รอดหมายความว่าที่นี่มันเฮี้ยนเขามาทำเป็นสิบสิบเจ้าก็ไม่รอดสิบโอ้หลายเจ้าแล้วแหละที่มารับเหมาก่อสร้างตรงนี้ไม่รอดไม่รู้ว่ามันเป็นเหตุการณ์เหตุอะไรขึ้นนะ เดี๋ยวเราลงไปนี่เลยหัวใจหลักชั้นล่างที่มันเป็นรอยเลือด
ตรงนี้อะพี่
ฮะ
ตรงนี้อะ
เดี๋ยวเราลงไปกันตอนนี้ เพิ่งเห็นเลือดสดๆเห็นเลือดของคนนี่แหละสดๆ
ไม่ต้องอะไรพี่กำลัง
โอ้ย มันสูง ไปไปก่อนลงได้ไหม
แป๊บนึงนะพี่
เดี๋ยวได้ได้ได้พี่ลงกันเลย
ระวังตะปูระวังตะปู
ตากล้องขอ ขอขอแป๊บนึงขอมุกแป๊บนึง
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ถึงยังตากล้องช่วยบอกพี่หน่อย
ถึงแล้ว
เฮ้ย
แล้วถึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก่อน อีหยังวะ
เชี่ยอะไรน่ะ
ไอ้เหี้ย
มกรากุมภามีนาเมษามันไม่ไม่ไม่มันมันคือคาถาประจำตัวไงตอนนี้มันหลอนอยู่ในหัวพี่แล้วอย่างวะนี่ก่อน
มาห้องให้กันเลยนี่
ก่อน
ทำเลยทำเลย
เฮ้ย เฮ้ยมึงอย่าเหยียบเลือดเขา
อุกะ
ไหนฮะไหนไหนขอดูหน่อย
เฮ้ย นี่ไงทุกคน
ไหน
นี่ เนี่ย
โอ้
สดสดมันเป็นเลือดที่รู้สึกว่า
ไม่เห็นนะพี่
ยังไงวะน่ากลัวขนลึกว่ะ
อันนี้โต๊ะมาได้น่ะ
ฮะ
มันโต๊ะมาได้นี่
โอ้ยมันประมาณเหตุการณ์เมื่อหลายเดือนที่แล้วแล้วอะแล้วพี่ไม่รู้ว่าทำไมเลือดเขาถึงสดขนาดนี้อะ
อันนี้เขามาล่างก็
ดำเลยพี่สดอะไรล่ะดำขนาดเนี้ย
ใช่ใช่สง สงเขามาล้าง ใช่ใช่มันมันคือโอ้ยพี่ก็กลัวเหมือนกัน เออ
อันนี้เขามาล่างก็เขา
ไม่ได้
ขอขอขอดู
กลัวเขาว่า
ใช่ใช่ครับผมใช่จริงๆมันมีเลือดแถวๆนี้แหละเป็นเลือด
ข้างๆหน่อย โห
ย้อยเต็มนี้แหละแล้วก็สงสัยว่า
กระจาย โห
มีเจ้าของที่เนี่ยเขามาล้างมาชำระล้างอะไรแล้วมันเป็นคราบเป็นอะไรที่ดูเปียกๆดูอะไร
เนี่ยพี่ ล้างล้างเขาล้างเลย
ใช่เขาล้างเขาล้าง
เปิดไม่ได้ปะ
เนี่ย สักกะสี
อะไรพี่อะไร
ก่อนเขาที่จะตกมาเสียชีวิตเนี่ยเขาได้นั่งขี้อยู่ตรงนี้ครับผม แล้วเขาก็ไปพลัดพรากตกลงมา
รู้ได้ไงเขาเล่ามา
ใช่เขาเล่ามาเขาเล่าต่อกันมา
อ๋อ
อันนี้คือเรื่องจริงคำเตือนเลยน้องๆหนูๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเพราะว่าอันนี้ คือเรื่องจริงภาพที่เห็นในตอนนี้ก็คือภาพ
จริงเว้ย
ทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของบ้านร้างที่คนงานตกมาเสียชีวิตแล้วก็เปลี่ยนเป็นสิบสิบเจ้าก็ยังสร้างไม่เสร็จอยู่ดีไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนแล้วก็เพราะว่าที่เขามาเนี่ยเขาทนอยู่ตรงนี้ไม่ได้เขาก็เลย ต้องขนของออกไปขนของออกไปเจ้าไหนมาทำก็ขนของออกไปโอเคฮะก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube SUTHIWAT PRODUCTION แล้วก็ แล้วก็ TikTok SUTHIWAT PRODUCTION ด้วยนะครับผม
ครับผม